คนที่ต้องการแก้ไขเต็มไปด้วยคนที่จาบจ้วงล่วงละเมิด ใช้คำแบบรุนแรงเสียดสีด่าหยาบคายหรือแม้แต่ใส่ร้ายนี่ขนาดมี ยังได้ขนาดนี้แล้วถ้าไม่มีจะเป็นขนาดไหน คือมาตรา112เนี่ยในความเห็นส่วนตัวเนี่ยปัญหามันอะไม่ได้อยู่ที่ตัวบทกฎหมายแต่ปัญหามันอยู่ที่กระบวนการใช้กฎหมายแต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนที่มองปัญหาเหมือนกับจะจับหนูแล้วเผาบ้านอะหรือว่าจะหาแมงสาบแล้วรื้อเสาเรือนอะมันไม่ใช่ไงปัญหามันอยู่ตรงไหนก็แก้มันตรงนั้นทีนี้ประเด็นม.112 เนี่ยมีคนเสนอว่าให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้องอันนี้ไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เชื่อว่าคนที่เสนอความคิดนี้มีความปรารถนาดีเพราะว่าคือในวงกว้างอ่ะณเวลานี้นะบัดนี้กับอีแค่คำว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าในพระบรมราชูปถัมภ์เรื่องอะไรคนก็ยังไปผูกมัดติดอยู่กับสถาบันซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่ใช่มาจากท่านโดยตรงไง แล้วถ้าคุณไปให้สำนักพระราชวังหรือสำนักราชเลขาเป็นผู้ฟ้องอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่า1ให้สถาบันลงมาขัดแย้งโดยตรง กับ2ไม่มีการฟ้องเลย ก็คือเหมือนกับยกเลิกไปโดยไกลๆเพราะนั้นแบบคนที่เสนอลักษณะนี้มันไม่ปรารถนาดีอะทีนี้มันมีอีกกลุ่มหนึ่งอะที่เสนออันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าในหมวดมาตรา112มันจะมีพูดถึงว่าดูหมิ่นหมิ่นประมาทแล้วก็อาฆาตมาตร้ายใช่ไหมก็มีคนเสนอว่าโทษมันไม่ควรจะเท่ากันมันมีหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เดนก็เห็นด้วยนะ ว่าโทษขู่อาฆาตมาตร้ายอย่างเงี้ยมันหนักเบาสู้กับดูหมิ่นอะไรไม่ได้คือลดหลั่นความผิดกันไปแต่ ข้อเสนอที่บอกว่า <laughs> ไม่มีโทษจำคุกให้มีโทษปรับอย่างเดียวอันนี้ไม่เห็นด้วย แสดงว่าถ้าคุณมีเงินเนี่ยคุณก็สามารถที่จะละเมิดกฎหมายข้อนี้ได้คนจนก็ยังต้องปิดปากต่อไปอย่างนั้นเหรอคนที่เสนอข้อนี้มาเนี่ยมันสอดคล้องไหมกับคำว่าเท่าเทียมที่พยายามพูดถึงถูกไหมคุณมีเงินถ้าแบบคือมีแต่ฟ้องแพ่งไงไม่มีฟ้องอาญาคือไม่มีติดคุกอ่ะก็คือเสียค่าปรับไปอย่างนี้เท่ากับสมมติพี่กับคุณแบบเป็นกฎหมายหมิ่นประมาทนี้พี่เป็นคนรวยพี่ด่าคุณได้เต็มที่เพราะพี่มีเงินจ่ายคุณแต่คุณน่ะไม่มีสิทธิ์ด่าเขาเลยเพราะคุณไม่มีเงินจ่ายมันไม่ใช่ความเป็นธรรมทางกฎหมายนะแต่คนรวยขนาดไหนก็ไม่อยากติดคุกถ้ามีคดีอาญา อันนี้คือเรามองในมุมที่ของคนที่เขาอยากจะแก้ทีนี้เรากลับมามองในมุมของอีกฝั่งหนึ่งอย่างที่บอกว่ากฎหมายม.112 เนี่ยมันคาบเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชนชาติซึ่งอันนั้นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์มันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเขามีความรู้สึกที่ดีมีความจงรักภักดีแล้วก็มีความชื่นชมในสถาบันพระมหากษัตริย์บนวิวัฒนาการของสังคมไทยซึ่งมันเป็นแบบนี้มานานเนี่ยตั้งแต่ปี 2540 มันก็เกิดข้อมูลข่าวสารหรือภาพล้อเลียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ดูเข้าแบบโอ้โหผิด112แบบเต็มเต็มจะไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วอ่ะมันก็ขึ้นมาเป็นคอนฟ lict ของสังคมพอมันมาเป็นคอนฟ lict ของสังคมเนี่ยแล้วจู่ๆก็จะมีคนมาผ่ากลางคอนฟ lict ตัวนั้นน่ะแล้วบอกว่าเนี่ยฉันจะแก้ม.112 นะเพราะมันไม่เป็นทำอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะคำถามคือ มันเป็นเจตนาที่ต้องการจะแก้จริงๆหรือเป็นเจตนาที่สร้างคอนฟ lict ตัวนี้ให้มันเพิ่มเติมขึ้นหลายคนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายเนี่ยเขาจะรู้ว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันทำมาได้ตั้งนานแล้ว สมศักดิ์เจียมจิรสกุลเนี่ยเขียนวิจารณ์เพลงเราสู้ในทัศนคติของเขาอะมาตั้งไม่ต่ำกว่า30 ปีเขาก็ไม่ได้โดนม.112 แล้วเขาก็มีลักษณะการเขียนอย่างที่ในเพจเขาอะ เยอะแยะมากมายเขาก็ไม่ได้เพราะเขารู้วิธีการที่จะเขียนยังไงไม่ให้ผิดหรือนักวิชาการอีกหลายคนน่ะก็ปลิ้นไปอ้างในฝรั่งเศสเป็นอย่างนี้ในนู่นเป็นอย่างนี้คือสารพัดและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการทำงานทางวิชาการเนี่ยมันมีกฎหมายคุ้มครองเรื่องงานวิชาการอยู่ตัวนี้เนี่ยคนที่มีความรู้เนี่ยไม่เคยบอกคนทั่วไปพอการเติบโตของโลกอินเทอร์เน็ตมันมากขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างจาก propaganda สมัยก่อนนะคือมันก็จะเป็น echo chamber คือฉันถูกจริตกับข้อมูลก็จะอยู่กันอย่างนั้นนะเหมือนตลาดหลวงเข้าไปดูบ่อยคือแบบเป็นบ้ามากอะถ้าคุณวันนี้คุณท้องผูกอะอาจจะเกี่ยวกับเจ้าได้เลยอะคือไปกันขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น echo chamber แล้วก็ล้อเลียนในสารพัดต่างๆนานาไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือผลพวงจากตรงนั้นแล้วเขาก็มาแสดงออกมานู่นมานี่สมมติว่ามีคนที่รู้จักกันรู้ว่าคนนี้ทำอย่างนี้ก็ไปแจ้งไปแกล้งก็มีแต่บางทีเนี่ยเขาก็ทำผิดจริงๆก็มี แม้แต่ในการประท้วงหลายๆครั้งเนี่ยอย่างกิโยตินอย่างเงี้ยคือการแสดงออกแบบนี้เนี่ยมันเข้าสู่สายตาของสังคมอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งเกิดคอนฟ lict แล้ว คุณจะแก้ยังไงถ้าคุณบอกว่าคุณมีความปรารถนาดีในการที่จะแก้ แล้วคนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะแก้เนี่ยก็ไป support ไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ย แม้แต่การล้อเลียนเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาเห็นว่าเล็กๆน้อยๆแต่เขาไม่เคยมองว่าภูมิสังคมที่เขากำลังยืนอยู่น่ะมันเป็นยังไง เขาไม่ได้มองเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็เลยมีความรู้สึกว่าในเสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการแสดงออกมีตั้ง108,009 อย่างอะแต่ว่าจะมาแสดงออกในเชิง satire แบบนี้เพื่อ ถ้าคุณมีความปรารถนาดีต่อใครสักคนหนึ่งอยากให้เขาพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นคุณจะแสดงออกด้วยวิธีการนี้หรือเปล่า คือความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนนะมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกแต่ว่ามันถูกทำให้เปลี่ยนแปลงโดยวาทกรรมอะไรบางคำสั้นๆสั้นๆสั้นๆน่ะ เหมือนอย่างว่าบังคับสูญหายอย่างเงี้ยคือใครก็ตามที่หายไปก็จะไปผูกโยงผูกปมกันขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจในวงกว้างอ่ะอย่างบางคนเนี่ยเราก็มีตั้งคำถามว่า เกี่ยวอะไรกับท่านวะ คือมันห่างไกลกันแบบฟ้ากับเหวอ่ะหรือการบังคับสูญหายหลายๆอย่างที่เขาชูกันขึ้นมานะเพื่อจะเชื่อมโยงอ่ะยกมาตั้งแต่ฮายีสุหลงอ่ะฮายีสุหลงเนี่ยเขาหายไปยุคจอมพลปนะคณะราษฎรนะหรือว่าคุณครองจินดาวงศ์มันก็เป็นยุคที่สงครามเย็นยุคคอมมิวนิสต์น่ะจอมพลสฤษดิ์คือแล้วมันก็ถูกมัด เป็นอันเดียวกันแล้วก็มาโยนโครมไปว่าโครงสร้างซึ่ง ultimate ของโครงสร้างเขาไปพูดกับคนที่เขาไปฝึกอบรมพูดกับหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเขาอะเรารู้ว่ามันคืออะไร แก้ได้ โดยความที่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะ ถ้าจะมีการแก้มันก็แก้ได้ถ้าคุณแลนสไลด์มาสัก300-400เสียง คุณเข้าสภาโหวตยังไงคุณก็ชนะแต่ทีนี้เนี่ย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละว่า คนที่ต้องการแก้ไข มันไม่ได้ประกอบด้วยคนที่เข้าใจข้อเท็จจริงโดยถ่องแท้ ในขณะที่ฝั่งหนึ่งที่ต้องการให้แก้เนี่ยมันประกอบด้วย ทั้งคนที่มีความรู้ความสามารถมีเหตุมีผลหรือเห็นปัญหา whatever อะไรก็ตาม แต่ในคนกลุ่มนี้ก็ต้องยอมรับว่าเต็มไปด้วยคนที่จาบจ้วงล่วงละเมิด ใช้คำแบบรุนแรงเสียดสีด่าหยาบคายหรือแม้แต่ใส่ร้ายปะปนอยู่ในเส้นเนี่ยฝั่ง เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนฝั่งนี้มองเห็นเนี่ยก็เป็นธรรมดาว่าเขาก็จะต้องเห็นภาพตัวนี้เขาก็จะมองว่านี่ขนาดมียังได้ขนาดนี้แล้วถ้าไม่มีจะเป็นขนาดไหน อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นต่อมาเนี่ยแต่ละครั้งที่มีการเสนอแก้ไขเนี่ยตัวเนื้อหามันน่ะมันไม่ค่อยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการเสนอแก้ไขที่เป็นความปรารถนาดีอย่างที่เล่าเมื่อกี้ถ้าไม่ให้สำนักพระราชวังฟ้องก็ยกเลิกกฎหมายอาญาเหลือแต่แพ่งใครมีเงินก็จ่ายค่าปรับไปอย่างเงี้ยยกตัวอย่างการเสนอในช่วงที่พีคซึ่งผิดมากก็คืออย่างกรณีนิติราษฎร์ที่เคยเสนอเขาก็เสนอแก้112เหมือนกันในกลุ่มนิติราษฎร์บางคนเนี่ยพี่ก็เชื่อว่าเขามีความปรารถนาดีจริงๆนะแล้วเขาเห็นปัญหาในอนาคตแต่เขาเสนอมา 6-7 ข้อหนึ่งในนั้นคือพระราชดำรัสศพห้ามกษัตริย์มีพระราชดำรัสศพ พี่มีคำถามว่า คุณเป็น royalist หรือเป็นคนที่สนับสนุนเจ้าเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงอะอย่างที่บอกมันเป็นกฎหมายที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมเพราะนั้นเนี่ยแค่วัฒนธรรมที่มันเป็นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่มันเป็นรากฐานของโครงสร้างสังคมการเมืองในประเทศไทยคุณยังไม่เข้าใจแล้วก็มาเสนอแก้ม.112 ถามว่า royalist เนี่ยอยากแก้ม.112 ไหมพี่ว่ามีหลายคนนะเห็นด้วยว่าน่าจะมีการปรับปรุงแต่ทำไมพวก royalist หรือพวกนิยมเจ้าไม่ขยับตัวเพราะภาพที่เขาเห็นคือทะลุอะไรทั้งหลายแหละอย่างที่เขาแสดงออกกันอยู่เนี่ยให้ข้อมูลอะไรต่างๆนานากับเด็กอะแล้วเด็กก็แสดงออกเกิน limit อะแต่ไอคนให้ข้อมูลอะปลอดภัยอยู่หลังโต๊ะทำงานทุกคนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่รู้จะไปร่วมมือกับใคร เพราะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะแก้ไขม.112 จริงๆจังๆอ่ะคุณก็ต้องมองไปที่ใจของตัวเอง ว่าในหัวใจเนี่ยต้องการจะแก้เพื่อประโยชน์ของอะไร มองคนข้างๆมองคนข้างหลังว่ากำลังทำอะไรอยู่แล้วสิ่งที่ต้องการมันจะสำเร็จลงได้ไหมอะนอกจากมันจะเป็นคอนฟ lict อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นความขัดแย้งของสังคมต่อไปเรื่อยๆโดยไม่มีความพยายามทำความเข้าใจ เพราะนั้นเนี่ย พี่มองว่ามันเป็นธรรมชาติปกตินะว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็ต้องหาหนทางแห่งความสำเร็จสิ ไม่ใช่หาหนทางแห่งความขัดแย้งเกลียดชัง ประชาธิปไตยเนี่ยมันมีหัวใจของมันคือสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมถูกไหมคนที่เป็นนักประชาธิปไตยจำเป็นจะต้องอดทน มากกว่าคนที่ไม่นิยมในความเป็นนักประชาธิปไตยเพราะอะไร เพราะว่าทุกครั้งที่คุณใช้สิทธิใช้เสรีภาพของคุณมันอาจจะไปทับซ้อนกับสิทธิเสรีภาพของคนอื่นคุณไม่สามารถจะใช้มันได้เต็มที่หรอกถ้าคุณเป็นนักประชาธิปไตยโดยแท้จริงประชาธิปไตยคือการเกลี่ยผลประโยชน์สมมตินี่คือวงกลมนี้เป็นสิทธิเสรีภาพของคุณมันก็ไป intersect ไปทับซ้อนกับสิทธิเสรีภาพของอีกคนหนึ่งเสมอไอ้ตัว intersect ตัวทับซ้อนนั่นน่ะที่สังคมประชาธิปไตยพยายามจะเกลี่ยมันให้มันไม่มีใครได้ทั้งหมดคุณไม่สามารถมีเสรีภาพได้เต็มวงทั้งหมดทุกๆคน ประชาธิปไตยที่แท้จริงมันก็คือการเกลี่ยเสรีภาพเกลี่ยสิทธิเกลี่ยความเท่าเทียม